แทบจะ100%แล้วสำหรับดีลของฟลอเรียนเวียตสู่ลิเวอร์พูลนี่จะเป็นการสร้างทีมใหม่ของลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์ชล็อตเช่นเดียวกันคู่ค้าของเขาเลเวอร์คูเซ่นในมือของเอริกเทนฮากก็กำลังสร้างทีมใหม่เหมือนกัน จากการปิดดีลเวียตสู่ลิเวอร์พูลได้ทำให้เลเวอร์คูเซ่นมีเงินเข้าสู่สโมสร100กว่าล้านปอนด์นั่นทำให้เอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของเลเวอร์คูเซ่นสามารถเสริมทัพดรีมทีมสมาคมลูกรักเทนฮากได้ใหม่ เตรียมชูถ้วยบุนเดสลีกาสมัยต่อไปได้เลย นี่คือ line up สมาชิกใหม่เลเวอร์คูเซ่นไร้พ่าย 2.0 เริ่มที่ผู้รักษาประตู อังเดรโอนาน่าคนนี้ลูกในไส้ของเอริกเทนฮากเลยคลอดมาจากสะดือของเทนฮากเลย คนต่อไปเดอะหมุนอันโตนี่คนนี้คลานตามกันมากับโอนาน่าเลยนะทำคลอดที่อาแจ็กซ์คนต่อไปอเลฮันโดคริสเตียโนกานาโชครับ คนนี้เดบิวต์อย่างเต็มตัวในยุคของเทนฮากเลย แต่ว่าเทนฮากเนี่ยมีความขัดแย้งครับ รู้สึกว่ามีคนมีอีโก้2คนอยู่ในทีมเดียวกันไม่ได้ ก็เลยไล่คริสเตียโนโรนัลโดออกไปครับ แล้วก็เก็บกานาโชทิ้งไว้ คนต่อไปซ่อนอยู่ที่มุมครับ มาคัสแรดฟอร์ด ฟอร์มดีที่สุดในชีวิตคือฤดูกาลแรกของเอริกเทนฮากนะ ถือว่าเป็นพ่อที่เปลี่ยนชีวิตของแรดฟอร์ดไปเลย และคนสุดท้ายไม่ต้องพูดถึงครับฮอยลุนซึ่งตามข่าวเนี่ยดีลของฟลอเรียนเวียตจะจบที่ 116.5 ล้านปอนด์ครับ ซึ่งเป็นดีลที่แพงที่สุดที่ซื้อเข้ามาในพรีเมียร์ลีกเลย ผมจึงขอจัดสรรเงินทุนให้ตามนี้อเลฮันโดคริสเตียโนกานาโชเนี่ย 50 ล้านปอนด์นะ ดาวรุ่งพุ่งไปไหนไม่รู้แพงหน่อย อันโตนี่เดอะหมุน 31.5 ล้านปอนด์นะคือไม่มีทีมไหนชุ่ยๆซื้ออันโตนี่ราคาแพงๆหรอกถ้าไม่ใช่แมนยู แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดครับ 35 ล้านปอนด์ดาวรุ่งตลอดกาล เรียบร้อยครับ 3 ดีลนี้รวมกัน 116.5 ล้านปอนด์พอดีเป๊ะ สงสัยใช่ไหมโอนาน่ากับฮอยลุนหายไปไหน ยกให้ฟรีไปเลย แถมข้าวสารแมนเชสเตอร์ให้ด้วย